ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ พบกับมีนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็อยากจะมา ทักทายเพื่อนๆนะคะ ในไลฟ์ทุกคนเลยเพราะว่ามินขึ้น status ไปนะคะว่าวิธีการดูธุรกิจในยุคแบบนี้นะคะ ว่าอันไหนของปลอม อันไหนของจริง กลัวโดนหลอกจังเลยค่ะนะคะ ก็เราจะเลือกแบบไหนดีทำยังไงดีนะคะ ทุกคนก็สับสนไปหมดแล้วก็ในช่วงเวลาที่คนไทยนะคะรู้สึกอ่อนไหวที่สุดนะคะ เราก็อยากจะมาให้ความรู้เพื่อนๆจะได้ไม่ถูกเอาเปรียบ แล้วก็ไม่เสียใจเวลาลงทุนธุรกิจไปนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะ มินจะมาเคลียร์คำศัพท์ให้ทุกคนเข้าใจกันอย่างทรงพลังก่อน เพราะว่าวันนี้มีธุรกิจหลาย ๆ รูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเทาหรือสีดำนะคะเยอะแยะมากมายเลยในช่วงเวลาแบบนี้มันก็มักจะมีคนฉวยโอกาสใช่ไหมคะ วันนี้นะคะมินขออธิบายนะคะ การทำการตลาดให้ทุกคนฟังก่อนว่ามันมีแบบไหนบ้าง แล้วก็คำศัพท์ที่เราควรรู้คืออะไรบ้างนะคะคำที่หนึ่งค่ะ คือคำว่าขายออนไลน์ค่ะ ขายออนไลน์นะคะ ความหมายของมันเลยก็คือการ ทำธุรกิจนะคะร้านค้าต่างๆนะคะในโลกออนไลน์โดยที่ไม่ได้พบปะผู้คนก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านเพจ ผ่านเว็บไซต์นะคะ หรือผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ นั่นคือการขายออนไลน์นั่นเองค่ะ นะคะคำศัพท์ที่2นะคะคำศัพท์ต่อมาก็คือคำศัพท์ที่ชื่อว่าขายตรงนั่นเองค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ แล้วก็เคยผ่านหูมาแล้วบ้าง แต่ก็อาจจะมีความเข้าใจผิดหรือว่าได้รับประสบการณ์ที่ดีหรือไม่ดีตามมานะคะ วันนี้มินเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมาบอกวันนี้ มินก็ได้ search ข้อมูลแล้วก็ดูข้อมูลนะคะ จริงๆแล้วขายตรงนะคะ แปลเป็นภาษาไทยง่าย ๆ เลยคือการทำการตลาดแบบรูปแบบที่เป็นเฉพาะบุคคล เป็นเฉพาะกลุ่ม เป็นเฉพาะทีมค่ะ มันคือการขายเหมือนกัน แต่ว่าต้องผ่านการคุยนะคะ กับแม่ค้าหรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะคะ มีบริษัทตั้งมาแล้วก็ผ่านการซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขายออนไลน์ก็สามารถเป็นขายตรงได้ถ้าได้พูดคุยกับแม่ค้า โดยการเลือกเฉพาะคนหรือว่าเลือกเฉพาะคนที่ซื้อนะคะ มันคือการขายตรงๆผ่านตัวแทนขายเลยนั่นเอง ซึ่งในกรณีที่ถูกกฎหมายนะคะ จะต้องผ่านบริษัทที่มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็อย่าลืมเลือกซื้อสินค้ากับขายตรงที่มีผู้แทนจำหน่ายที่มีจรรยาบรรณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นขายตรงนะคะก็จะมีการทำเป็นทีมนะคะ หรือว่ามีทีมขายเซลล์ขายของเขานะคะ หรือว่าการผ่านผู้ซื้อโดยตรงนั่นเอง เพราะฉะนั้นขายตรงที่ดีหรือไม่ดีนั้นก็ต้องดูที่ตัวบุคคลอีกทีนึงนะคะ จะไปโทษบริษัทหรือจะไปโทษกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็ต้องดูอีกทีว่าคุณเลือกคนขายนะคะ ที่เฉพาะบุคคลที่เราเหมาะเราชอบจริตกับเขาหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นขายออนไลน์กับขายตรงนะคะ ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ แต่ขายออนไลน์อีกแบบนึงก็มีค่ะ แบบที่ไม่ต้องตรงๆไม่ต้องแบบว่าคือทุกอย่างคือขายตรงหมดเลยนะคะ แต่ว่า วันนี้ขายออนไลน์ที่ไม่ต้องพูดคุยมีไหมไม่ต้องมีทีมมีไหมนะคะไม่ต้องแบบพบเจอใครมีไหมมีค่ะการขายแบบนี้นะคะการขายออนไลน์แบบนี้ก็จะเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าการขายแบบ ผ่านแพลตฟอร์มหรือผ่านเว็บไซต์นั่นเองนะคะคือลูกค้านะคะดูข้อมูลดูคอนเทนต์ผ่านหน้าร้านออนไลน์แล้วก็คลิกเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะแบบนี้ก็จะมีแบบ Affiliate นะคะหรือจะเป็นแบบ Lazada Shopee ต่างๆนะคะพวกนี้เขาก็จะคลิกเข้าไปซื้อได้เลยแต่ถ้าเราถามหรือว่าเกิดข้อสงสัยโดยที่ไม่ได้ดูผ่านวิดีโอหรือดูผ่านแบบว่า เขาเรียกว่าข้อมูลเนี่ยก็คือเป็นแบบนั้นค่ะแต่ถ้าเราทักเข้าไปหาตัวบุคคลหรือต้องการบุคคลทุกอย่างเป็นขายตรงหมดเลยค่ะวันนี้นะคะก็อยากจะบอกข้อมูลตรงนี้ให้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะแล้วก็ให้เลือกดูแบบมีสตินะคะเพราะว่าบางคนหลายๆคนเนี่ยพอเรารับประสบการณ์ว่าเอ้ยขายตรงเป็นแบบนั้นขายตรงเป็นแบบนี้เราเคยเจอประสบการณ์แย่ๆมานะมินก็เข้าใจนะคะว่าเราอาจจะเกิดความกลัวในการเลือกขายหรือทำบางสิ่งบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนก็เข้าใจกันแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วขายออนไลน์คืออะไรขายตรงคืออะไรนะคะส่วนคำว่าอีกคำศัพท์หนึ่งที่มินอยากจะบอกทุกๆคนนะคือคำว่าแชร์ลูกโซ่นั่นเองค่ะวันนี้คำว่าแชร์ลูกโซ่นะคะมันคือถ้าในความหมายของทุกคนคือการเอาคนมาต่อกันนะคะแล้วคนที่อยู่ข้างบนก็ได้รับผลประโยชน์สูงสุดนะคะอันนั้นนะเขาเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ถูกต้องแล้วนะคะแต่มินต้องกลับไปถามนิดนึงค่ะว่าการเอาคนมาต่อกันเนี่ยมันมีหน้ากากเขาเรียกว่าหน้ากากในการทำงานหลายๆรูปแบบมากๆให้ทุกคนระวังให้ดีๆนะคะเราจะเช็คได้ยังไงว่าอันไหนคือขายตรงแบบถูกกฎหมายนะคะอันไหนคือเครือข่ายแบบถูกกฎหมายซึ่งจริงๆแล้วเครือข่ายเนี่ยหรือว่าขายตรงเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลยนะคะเพราะว่ามันก็มีการบริโภคแบบเครือข่ายไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นก็เป็นแบบเครือข่ายนะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะคะก็เป็นเครือข่ายเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบการทำหลายๆคนมีเห็นแม่ทีมเนาะที่มีลูกทีมนะคะขายของออนไลน์ก็เป็นเครือข่ายเหมือนกันแต่ทำไมมันถึงปลอดภัยนะคะเราจะมีวิธีเลือกหรือวิธีดูยังไงนะคะ วันนี้นะคะมินจะมาแฉกลลวงของพวกนี้เลยค่ะเพราะว่ามินนะคะอยู่ในเหมือนแบบ อยู่ในพวกนี้มาค่อนข้างนานนะแต่มินไม่ได้ทำนะแต่ว่าเราทำธุรกิจพวกนี้เราก็จะเห็นผ่านตามาเยอะแล้วก็ได้ไปอบรมได้ไปปรึกษาตำรวจปรึกษาสคบปรึกษาหลายๆหน่วยงานนะคะที่เขาเกี่ยวข้องกับพวกนี้นะคำศัพท์ที่พวกนี้จะเข้ามาเนี่ยมันจะดูไม่ออกเลยทุกคนมันจะดูแบบไม่ออกเลยนะคะแบบว่า มันจะมาในรูปแบบหน้ากากเปลี่ยนไปบางครั้งมาในรูปแบบของหุ้นจริงๆหุ้นที่ดีมีไหมมีแต่เขาก็จะเอาหน้ากากของหุ้นมาปลอมนะคะเขาจะเอาหน้ากากของออนไลน์มาปลอมเขาจะเอาหน้ากากของแพลตฟอร์มต่างๆมาปลอมซึ่งวิธีเช็คง่ายๆวิธีวัดง่ายๆเลยนะคะว่าเขาเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเป็นธุรกิจสีเทาหรือเปล่านะคะให้เขาจะมีคำศัพท์พวกนี้มานะคะคือมาบอกเราว่าไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่ง่ายๆนะคะอยู่ง่ายๆไม่ต้องทำงานนะคะแค่เอาเงินมาลงทุนไม่ต้อง ไม่ต้องขายนะคะไม่ต้องขายไม่ใช่ขายตรงนะคะไม่ใช่แชร์ไม่ใช่ขายตรงไม่ต้องชวนคนนะคะคำพวกนี้นะมินบอกเลยนะว่าเขาจะเล่นกับความขี้เกียจหรือเล่นกับเรื่องเซนซิทีฟของจิตใจนะคะคือไม่ต้องขายไม่ต้องชวนนะคะคำพวกนี้นะให้ระวังไว้ดีๆนะคะเพราะว่าไม่ต้องขายไม่ต้องชวนนะคะ ไม่ต้องขายไม่ต้องชวนแต่เขากำลังมาชวนเราอันนั้นแหละอันตรายมากๆเลยนะคะนั่นคือแพลตฟอร์มที่เขากำลังจะเอาหน้ากากมาหลอกเราให้เราดูความมั่นคงวิธีเช็คง่ายๆเลยนะให้เราดูที่สินค้านะคะว่าสินค้าเนี่ยในนั้นอ่ะเขามีสินค้าอะไรแล้วสินค้าเนี่ยมีความน่าเชื่อถือได้ไหมมีความแตกต่างหรือเปล่ามีมาตรฐานปลอดภัยหรือเปล่านะคะบริษัทเปิดมานานหรือยังมีความมั่นคงหรือเปล่านะคะแล้วก็ดูมีตัวตนดูมีแหล่งที่มาผ่านสคบไหมนะให้เราเลือกอย่างถูกต้องและก็เหมาะสมนะคะถ้าเขามาแบบนี้แล้วบอกว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยแต่เขาก็มาชวนเราเนี่ยแสดงว่าเขาโกหกหลอกลวงเราตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วนะคะอันนี้มินก็อยากจะฝากบอกทุกคนจริงๆว่ายุคนี้นะคะมันหมดแบบว่าหมดยุคที่คนจะมาแบบโดนหลอกอะไรพวกนี้แล้วมินก็ไม่อยากให้ใครมาโดนหลอกนะอยากให้ทุกคนนะคะโปร่งใสจริงๆเหมือนอย่างกับที่มินทำธุรกิจตัวนี้อยู่นะคะมินก็บอกเลยว่ามันเป็นของบริษัทนูสกินนะคะเป็นบริษัทขายตรงนะเป็นบริษัทเครือข่ายนะคะเพราะคนยุคนี้นะคะมินบอกเลยอะไรก็ search ในอินเทอร์เน็ตได้ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็จะอยู่ได้ไม่นานนะคะเพราะฉะนั้นเราเปิดเผยซื่อตรงกันเลยนะคะก็ตัวนี้นะคะมินก็เปิดรับตัวแทนมีทั้งแบบขายออนไลน์เฉยๆหรือแบบสร้างทีมนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะมาดูรายละเอียดกันได้เลยตัวนี้นะคะเปิดบิลเพียง990 บาทเท่านั้นนะคะไม่มีค่าสมาชิกนะคะแต่จะได้สินค้าไป2รายการได้เรียนออนไลน์ฟรีทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มินฝากด้วยถ้าจะทำกับอะไรอย่าดูเพียงแค่เพราะว่าคนคนนั้นเขาได้ผลลัพธ์เท่าไหร่อย่าดูเพียงเพราะว่าเขาเอาเงินมาล่อเอารถมาล่อเราหรือเปล่านะคะแต่อยากให้ดูที่ความมั่นคงความเป็นไปได้ในอนาคตนะคะแล้วก็ศึกษาข้อมูลดีๆนะคะทำกับคนที่มีเครดิตกับคนที่เชื่อใจได้นะคะทำกับคนที่เขาไม่หลอกไม่ลวงเราตั้งแต่แรกนะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนตอนนี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจสมัครตัวแทนนะคะแล้วก็ปลดล็อกกับคำศัพท์ที่มินให้ไปนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยการขายออนไลน์การขายตรงการเล่นหุ้นต่างๆนะถ้าเรามีความรู้บวก ความตั้งใจนะคะแล้วก็ขยันนะคะมันจะสำเร็จแน่นอนคำศัพท์ที่มันนี่โค้ชสอนมินมาก็คือความไม่รู้บวกความโลภเท่ากับหายนะนะคะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรศึกษาให้ดีๆแล้วก็ตั้งใจทำมันอย่างทรงพลังและเชื่อว่าไม่มีอะไรที่มันจะเป็นทางลัดนะคะอยากให้ทุกคนตั้งใจทำตั้งแต่เริ่มไปจนถึงสำเร็จนะคะอยากให้ทุกคนเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจและยืนหยัดกับมันให้ได้นะคะเลือกสินค้าที่ดีปลอดภัยมีนวัตกรรมที่แตกต่างบริษัทที่มั่นคงนะคะ และเลือกที่ที่มีจรรยาบรรณรับรองคุณจะทำธุรกิจได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ข้อมูลที่มินบอกหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาใน inbox ได้เลยสำหรับวันนี้หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะบ๊ายบาย